โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับกันมา The Forest นะฮะ เกมเดิมเลยนะครับ เป็น part ที่สองแล้วนะฮะ ตอนนี้ ใน part แรกนะฮะ เราก็ได้สร้างกำแพงนะครับ เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลมก็มาเชี่ยอะไรเนี่ย เสียงลมนี่มันน่ากลัวจริงๆฮะ ส่วนใน part นี้เราก็จะต่อเติมบ้านอะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะไปสำรวจรอบๆนะฮะ รอบๆบ้านว่า มัน โอ้ยเฮ้ยขนลุก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราจะไปสำรวจตรงเต็นท์ก่อนนะฮะ ด้านหลัง เราจะไปสำรวจเต็นท์ก่อนนะฮะ ด้านหลังนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ๆเรานะ มันเป็น น่าจะเป็นเต็นท์ของคนนะ ที่มาพักอาศัย ใครจะมาพักอาศัยแถวนี้วะเฮียบ้าวะ ไม่น่าใช่ โอเค เฮ้ย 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 เสียงวิ่งครับเมื่อกี้ เฮ้ย พระเจ้าเหรอ พระเจ้าช่วยลูกด้วย หนังสือของ Jesus โอเค ตรงนี้มีที่นั่งที่นอน แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากเต็นท์โล่งๆ แล้วก็พื้นที่โล่งๆครับ แถวนี้นี่มันกระตุกแบบนี้ มึงต้องโหลดอะไรสักอย่าง โอเคนะ ใน part นี้เราก็จะหวดนะครับ เจอแล้วหวดเลย เพื่อที่ว่าเราจะเอาฟัน เพื่อที่ว่าเราจะเอาฟันมา มา มา ไอ้สัตว์มันมาแล้ว มัน มา มัน หนีไปไหนสัตว์เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นหัวหน้านะครับ มีกะโหลกอย่างนี้แสดงว่าเป็นหัวหน้า นี่ นี่ เดี๋ยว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 พักก่อนกูเหนื่อย เอ้ย เอ้ย อืออืออือเรียบร้อยครับ ตายหนึ่งเหลือหนึ่งเป็นไงวะ เมื่อกี้เหมือนผมตีแล้วอะไรมันร่วงตลอดเวลาเลยนะครับ น่าจะเป็นฟัน หัวหน้ามึงตายแล้วมึงวิ่งหนีเลยเหรอ ตายแล้ว เราแบกหัวหน้านะ กลับบ้านก่อน ลูกน้องมึงทิ้งเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจ เฮ้ย อ๋อฆ่าไม่ได้วะ เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วกู เฮ้ย แบกขึ้นมาดิ สวยแล้วครับทุกคน เราไม่สามารถแบกข้ามน้ำมาได้ ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นแล้ว มันมืดแล้วครับ มองแล้วไม่เห็นแล้วตอนนี้ มันโพเพฮะ โอเค ยังไงเราก็นอนให้มันเช้าก่อนดีกว่านะ กระจายเสร็จก็สร้างใหม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปดูที่เดิมต่อนะ เพราะว่าเป็นที่ที่อยู่ดีก็เจอมันนะ เมื่อกี้เราเจอมันตรงนี้นะครับ ไม่รู้มันจะมาอีกไหม เพราะว่าลูกน้องมันพอหัวหน้ามันตายปุ๊บลูกน้องมันหนีไปเลยเว้ย มันโหลดงี้อีกแล้วแสดงว่าต้องเจออะไรนะครับ โอ้โหบริเวณรอบๆเรามันก็จะเป็นน้ำนะฮะซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นน้ำเต็มพื้นที่หมดเลย เราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ เดี๋ยวถ้าฟันนี่ไงเออ ว่าอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ไงเคลียร์ขาหมูเนี่ย นี่ไง ได้แล้ว ก็คือขวานผมมีฟันติดขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่ออะไร <laughs> โอเคแต่ไงก็ไปลองดูกันนะฮะ let's go เสียงลมอย่างนี้เลยที่สยองที่หายนะ โหลดอย่างนี้อีกแล้วอุ้ยมันโหลดแบบนี้อีกแล้วครับผมว่ามันน่าจะต้องโหลดคนป่าเลยอ้าวเดินมาเจออะไรเดินมาเจออะไรทุกคนเรือไททานิกถุยไม่ใช่บ้านเอ้ยมันเป็นไอ้นี่นี่ว่าน่าจะเป็นฐานมันเว้ยจะเจอพวกมันมีมีพวกมันไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจสัตว์อุ้ยไอ้เคมีเคด้วยเหรอ เฮ้ย เนี่ยจะจะกูจามหัวไปทีนึงสะดุ้งเลยไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับกินยาก่อน เชี่ยมีเคด้วยเหรอวะ ไอ้เชี่ยไม่เคยเห็นอยู่ๆกับไอ้เคก็มาคุณนึกว่าเสียงอะไรเสียงไอ้เฮ่ครับ เดี๋ยวผมออกห่างก่อนดีกว่า เก็บของเลยนะเฮ้ย อุ้ย เชี่ยละเชี่ยละเจ็บละกู ไม่น่าจะรอดครับโดนไอ้เคแดกก่อนกู เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกลับก่อน อุ้ยเฮ้ยกูไม่เห็นกูดูเห็นเคอีกแล้วไอ้เคอีกแล้วเคอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ดงเคนะเนี่ยวิ่งอ้อมแม่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีตรงนี้ ไอ้เคไอ้เหี้ยเหี้ยเคเช็ดเคเย็ดโดด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจไม่เอาครับไม่เอาไอ้เหี้ยคนป่าไม่เจอเจอไอ้เคกู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนู้นมีมีแคมป์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เหี้ยละหน้ากู อืม อืม อืมสุประจำ เฮ้ย นิ่งอย่างนี้ นิ่งอย่างนี้นิ่งเหี้ยอะไรล่ะสัตว์ ร้อยกูเข้าไปดิเฮ้ยมาไม่ได้เว้ยอยู่บนหินมาสิจ๊ะ มาเซ จะ ปาบสไกลเลยเดี๋ยวสัตว์เดี๋ยวมึงอะเจอกู อีกแล้ว โดนเหรอโดนเหรอ โดนเหรอฮะเชี่ยเค มึงหนีแล้วใช่ไหมหนีแล้วใช่ไหมหนีแล้วใช่ไหม หนีกูเหรอหืม อืมหืมหืมหืมไอ้เคเหรอนี่ สัตว์ทำกูสมควรแล้วมึงอะ กลับก่อนนะครับตอนนี้ ดูอ่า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 คนป่าอ้าวเจอ ทั้งป่าทั้งเข้กูกูเอาหมดแล้วตอนเนี้ยไม่ไหนละจ้าเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยหายใจแป๊บเฮ้ย ไปเจอถ้ำเจอถ้ำโอ้โหแจ็คพอตแตก ไปไหนวะเมื่อกี้ เหมือนมึงวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้ นู่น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  อ๋อบอสใหญ่โอโลโอโล ผู้หญิงด้วย อืม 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 ทิม ทิมเฮ้ยฟันฟันร่วงแล้วว่ะ นี่ นี่ เอ้ยเฉียละ นี่ไง อุ้ย อุ้ย อืม อืม มาดิ อืม มาดิ เฮ้ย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 สไปเดอร์แมนเป็นไปได้จังได นี่ อืมลงมาก็เสร็จกูนี่หัวหน้าไปไหนล่ะไอเวน มึงใช่ไหมร้องเมื่อกี้ไอสัตว์ตกใจหมด โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยมาเยอะเฮ้ยเรียกเหรอเรียกเหรอฮะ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 พร้อมพานกูพร้อม เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีตัวเลยเฮ้ยลูกผู้ชายเปล่าเฮ้ย ลูกผู้ชายเปล่าเฮ้ยสัตว์หืมตายหนึ่งไปเลย วิ่งหนีไอสัตว์วิ่งหนีไอเหี้ยนี่วิ่งหนีวิ่งโอ้โหไวจัดโอ้โหไวจัดวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนน่ะ อ้าวไปไหนละจ๊ะ มึงไม่ช่วยลูกน้องไหนฝ่ายเอ้ยไอ้โง่ เออเออ เออเออมาดิมาดิกูได้ทั้งวันมาดิ อืมกูได้ทั้งวัน ไอ้สัตว์มึงอ่ะ อู้อู้อู้ ตายยังหืม อืมเวนเฮียหลายแจ็คเลยวันนี้ ผมคิดว่าเอามันกลับไปมันก็คงไร้ประโยชน์นะไม่รู้จะทำอะไร เอามันคืนไป เอาคืนไป เออเยี่ยมไหมช่างมันเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะกินน้ำกินอะไรก่อนนะตอนนี้ใน part ที่แล้วนะผมผมว่าผมตีพวกนี้ไปหมดแล้วนะตอนนั้นมันน่าจะ เชี่ยสยองจัดมันกลับมามันเหมือนมันรีรีกลับมาใหม่ครับอ่าเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะสร้างอะไรต่อ ผมคิดว่าจะสร้างเป็นบ้านในนี่เลยนะโอเค สร้างไปก่อน ต้องไปตัดไม้นะเนี่ยตัดไม้รถก็ออกไปไม่ได้นะว่ะเฮ้ยลอยลอยเฮ้ย มีความลอยครับตอนนี้ไม่ได้นะกลัวรถไว้ข้างในอีกเฮียโคตรเฮียเลย โอเคครับอ่านะฮะผมก็ได้ตัด part ไปนะครับผมเพื่อที่ว่าผมได้สร้างของต่างๆนะฮะเพิ่มเติมมานั่นเองนะฮะมันใช้เวลานานมากนะครับนี่ฮะสิ่งที่ผมสร้างก็คือบ้านนะฮะ ไม่มีวันแตะอีกแล้วนะครับผมก็จะได้นอนแล้วก็ตื่นมาอย่าง สบายใจนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปสร้างบ้านใหม่นั่นเองนะฮะ <laughs> แล้วก็ได้ทำกับดักตรงนี้นะครับกับดักไว้คนป่ามา มาติดนั่นเองแต่ยังไม่มีใครมาติดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอเค แล้วก็ได้ทำที่เก็บไม้และเก็บหินตรงนี้นะครับ แต่อนาคตก็น่าจะขยายหมายถึงว่าสร้างนู่นสร้างนี่เพิ่มเติมอีกนะ ไม่อยู่แค่นี้แน่นอนนะฮะ part ที่สองเองนะฮะกว่าจะลงก็เกือบเดือนนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยว่างนะฮะ โอเค อ่าส่วนใน part นี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว ใน part หน้าผมว่าจะไปลงลงถ้ำเลย ถ้ำที่เราเจอตอนแรกแล้วก็ ผมไปเจอถ้ำมาอีกนะฮะเดี๋ยวก็ คิดว่าว่าจะไปใน part หน้านะครับไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นนะในส่วนของ part นี้นะฮะเดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าดูแล้วแล้วก็สนุกนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะมี part ต่อๆไปนั่นเองจะได้ไม่หายไปดื้อๆนะครับโอเคนะอยากดูคลิปอื่นก็สามารถกดไปดูในช่องได้นะครับเกมอื่นก็เยอะแยะเลยนะครับผมได้ทำ playlist ไว้แล้วอุ๊ยเชี่ยผมไอ้สัส โอเคเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะส่วน part นี้ก็สวัสดีครับ